ทริปวันนี้ผมขอพาทุกคนมาเที่ยวจังหวัดลำพูนกันหน่อยครับ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ศิลปะหลากหลาย และวัฒนธรรมอีกมากมายที่ทุกคนต้องได้มาสัมผัส ใครที่ plan จะมาเที่ยวแล้วไม่รู้จะไปที่ไหน
ก็สามารถเก็บคลิปผมไว้
แล้วมาเที่ยวด้วยกันครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาท่องเที่ยวชุมชน OTOP Nawatwithi บ้านทาหนองยางฟ้า หมู่ที่ ห้า ตำบลทาทุ่งหลวง อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน โดยบ้านหนองยางฟ้านี้นะครับ มีประวัติกล่าวขานกันมายาวนานมากกว่า สามร้อย ปี หมู่บ้านนี้นะครับจะขึ้นชื่อเรื่องของไม้แกะสลัก ซึ่งจะบอกว่าสืบสานกันมายาวนาน และสร้างชื่อเสียงให้แก่จังหวัดลำพูน โดยจุดแรกนะครับ ผมจะพาทุกคนมาที่วัดทาหนองยางไคร โดยวัดนี้นะครับจะเป็นวัดเก่าแก่ประจำหมู่บ้าน และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดลำพูน ที่นี่ก็จะรวบรวมของเก่าแก่สะสม ให้แก่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้ดู และยังเป็นจุดรวมตัวของช่างแกะสลักไม้ชั้นครูและลูกศิษย์ที่ทำให้จังหวัดนี้มีชื่อเสียง โดยผมจะพาทุกคนมาจากด้านหลังวัด วันที่ผมมาด้านหลังก็จะรวมช่างแกะสลักพระพุทธรูป โดยไม้ที่แกะก็จะเป็นไม้สักทอง งานแกะสลักของที่นี่จะบอกว่าปราณีตมากๆเลยครับ โดยวันนี้ผมมีโอกาสได้เข้าชม สิบสอง เจดีย์งานทั้งหมดจะเป็นงานไม้ แกะสลักแต่ละเจดีย์ไว้ตั้งโชว์ ใครที่เกิดราศีไหนจังหวัดไหน ก็สามารถเข้ามากราบไหว้ได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจะพาทุกคนเข้าวัดทาหนองยางไคร โดยวัดนี้ในอดีตเมื่อ หนึ่งพัน ปี สมัยร่วมพระนางจามเทวี มีพระธุดงค์รูปหนึ่งได้มาหยุดรักษาโรคไข้หวัด ใกล้ๆบริเวณหนองน้ำแห่งนี้ นับตั้งแต่นั้นมาหนองน้ำแห่งนี้จึงเรียกขานกันว่า หนองยางไข่ หนองยางไคร หนองยางไคร ตามลำดับ บางท่านก็เล่าว่ามิใช่พระธุดงค์แต่เป็นเจ้าแม่จามเทวี จะเดินทางไปเขลางนคร มาหยุดประชวรที่นี่ แต่ด้วยสาเหตุใดก็ตาม หนองยางไครก็ได้ชื่อว่าเป็นที่พักรักษาไข้หวัด หรือยังไข้อยู่ดี โดยวัดทาหนองยางไครได้ก่อสร้างเมื่อ พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด และได้รับพระราชทาน วิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยวัดแห่งนี้ก็จะมีอีกหลายตำนานและเรื่องราวมากมาย ให้คนรุ่นหลังได้ดูและศึกษา โดยที่วัดนี้นะครับยังมีของเก่าสะสม ที่ชาวบ้านต่างนำมาถวาย ถือว่าเป็นสมบัติเก่าแก่และมีค่า และบอกได้เลยครับว่าหาดูได้ยากมากๆ แต่ละชิ้นต่างมีอายุนับร้อยปี ใครที่มีโอกาสก็อยากให้ทุกคนแวะเข้ามากันครับ จากนั้นผมจะพาทุกคนไปบ้านไกรสอน เป็นอีกหนึ่งจุดที่งานแกะสลักเยอะมากๆ โดยที่นี่จะเน้นงานแกะสลักพระพุทธรูปปางต่างๆ จากที่ทุกคนเห็นจะบอกว่างานแกะสลักผ่านมาหลายรุ่นมากๆเลยครับ โดยงานแกะสลักที่นี่ก็จะเป็นที่นิยม ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ถ้าเป็นชาวไทยเราก็จะบูชาไปถวายวัดต่างๆ ตามเทศกาล และนิยมนำไปเป็นของที่ระลึก เช่นงานขึ้นบ้านใหม่ ตอนที่ผมเข้ามาจะบอกว่ารู้สึกสงบมากๆ ผมติดอยู่ตรงนี้หลายชั่วโมงเลยครับ และนอกจากนี้ยังมีการแกะสลักเครื่องใช้ต่างๆ ที่สามารถใช้งานได้จริง หรือนำไปเป็นของฝาก บอกได้เลยครับว่าแต่ละชิ้นมีคุณค่าทางใจมากๆเลยครับ และที่นี่ยังเป็นจุดศึกษา พระพุทธรูปแต่ละปางแต่ละสมัย ใครที่สนใจก็สามารถแวะเข้ามาที่บ้านไกรสอนแกะสลักได้เลยนะครับ และช่วงเที่ยงนี้ผมจะพาทุกคนไปทานอาหารอร่อย เป็นสำรับอาหารพื้นถิ่น ใครที่ได้เข้ามาเที่ยวจะต้องได้ลองทานกันครับ โดยเมนูของเราวันนี้นะครับ ก็จะมีแกงแค แกงหยวกกล้วยใส่ไก่ แกงเห็ดลม และที่ชอบมากๆ ก็ต้องยกให้เมนูน้ำพริกตาแดงของที่นี่ครับ เพราะทุกเมนูผ่านกรมการพัฒนาชุมชนได้เข้ามาช่วยพัฒนาเป็นสำรับอาหารพื้นถิ่นสำหรับนักท่องเที่ยวตามโครงการพัฒนาเส้นทางชุมชนท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi ตามแนวคิด อินท้องถิ่น อินนวัตวิถี
ปิดท้ายมื้ออาหารกลางวันก็จะเป็นน้ำลำไยหอมๆ กับเมนูของหวานสาคูเปียกลำไย
หลังจากทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมช่วงบ่ายกันครับ ผมแนะนำมาที่นี่เลย บ้านตุ๊กตาไม้แกะสลัก โดยที่นี่ก็จะมีผลิตภัณฑ์ของชุมชน และกิจกรรมเวิร์กช็อปให้เราได้ร่วมทำ โดยจุดนี้จะต่างจากบ้านไกรสอนที่เราไปกันตอนเช้า ที่นี่ก็จะจำหน่ายของตกแต่งเครื่องใช้ เป็นงานไม้แกะสลักทั้งหมดเลยครับ โดยที่นี่ก็จะทำกันเป็นครอบครัว ทุกคนสามารถแวะเข้ามาหาซื้อเป็นของฝากกันได้นะครับ โดยชิ้นนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ จะบอกว่าออเดอร์ส่งต่างจังหวัดแทบจะไม่ทันเลยครับ โดยช้างระบายสีนี้ก็จะส่งไปตามกรุงเทพภูเก็ต จะบอกว่าชาวต่างชาตินิยมซื้อกันมากๆเลยครับ นอกจากช้างที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยเราแล้ว ก็ยังมีนก แมวกระต่ายและสัตว์ต่างๆ โดยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในชุมชน สามารถเลือกไม้แกะสลักรูปสัตว์ได้หลากหลายชนิด ถ้าใครไม่มีฝีมือไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ก็จะมีแม่ๆคอยสอน ให้เตรียมเวลาไว้เยอะๆนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ ปิดท้ายกิจกรรม เราก็จะไปเรียนเพาะปลูก เราอยู่กันที่สวนภูดินพันไม้ ที่นี่ก็จะรวมไม้ตกแต่งไม้ประดับ อยู่รวมกันหลายไร่มากๆเลยครับ ที่นี่ก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้เพาะปลูกพืชพันธุ์ไม้ต่างๆ และจำหน่ายพันธุ์ไม้ที่ใหญ่มากๆเลยครับของที่นี่ ใครที่เข้ามาอยากปลูกต้นไม้แต่ไม่มีความรู้ สามารถสอบถามการเพาะปลูกได้ทุกชนิดเลยนะครับ ทุกคนสามารถปักหมุดมาที่ภูดินพันไม้ เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมอยากให้ทุกคนเข้ามาครับ ส่วนใครที่สนใจอยากจะท่องเที่ยวตามผม สามารถ plan ทริปตามผมได้เลยนะครับ หรือติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ YouTube Nawatwithi และ Facebook OTOP Nawatwithi บอกได้เลยครับว่าใครที่มาไม่มีผิดหวังแน่นอน